ทิ มะพร้าวและน้ำมันมะพร้าว December สิบหก สองพันสิบเก้า by แซนชัยหยดซิลคุณหมอสันที่เคารพครับ ผมได้อ่านคุณหมอตอบคำถามเรื่องอาหารคีโตวีแกน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วิสิตเดอชัน ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม สแลช สองพันสิบเก้า สแลช สิบสอง สแลช เคโต ขีดเวกัน ดอท เอช ที เอ็ม แอล ขอบคุณคุณหมอมากที่ให้คำแนะนำที่มีประโยชน์กับผมมาก ซึ่งผมเอาคำแนะนำไปใช้ได้ทันที ผมมีคำถามเพิ่มเติมนิดเดียวว่าถ้าผมจะกินคีโตวีแกนแบบหมักแกงกะทิ เช่น แกงเขียวหวานหรือกินเนื้อมะพร้าวด้วยจะได้ไหมครับ และหากใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารคีโตวีแกนจะดีไหมครับ และผมดื่มน้ำมะพร้าวดื่มทุกวันได้ไหมครับ เคารพนับถือมานานครับ ตอบครับ เรื่องมะพร้าวนี้มีคนได้เสียแยะ และมอ ของผมก็ห้ามไม่ให้ผมพูดอะไรที่จะทำให้ตัวเองเจ็บตัว ผมจึงจะตอบคุณแบบจำกัดคำตอบอยู่เฉพาะในขอบเขตของหลักฐานวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีอยู่นับถึงวันนี้เท่านั้นนะ หลักฐานที่ดีที่สุดในเรื่องผลของน้ำมันมะพร้าวต่อสุขภาพคืองานวิจัยแบบเมตาอานาไลซิสที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition Review เมื่อสองปีที่ผ่านมาซึ่งได้ยำรวมงานวิจัยน้ำมันมะพร้าวทั่วโลก เป็นงานวิจัยแบบแบ่งกลุ่มเปรียบเทียบ อาร์ ซี ที แปด งานและเป็นงานวิจัยติดตามดูกลุ่มคน กอฮอ อีก สิบสาม งานได้ผลสรุปว่า หนึ่ง หลักฐานวิจัยเชิงระบาดวิทยาทั้งหมดที่มีอยู่สรุปได้ว่าการกินมะพร้าวในลักษณะเนื้อมะพร้าวและของเหลวที่บีบออกมาจากเนื้อมะพร้าว น้ำกะทิ แบบที่เป็นอาหารตามวัฒนธรรมของคนหลายชาติหลายภาษานั้น ไม่ได้เพิ่มอุบัติการณ์โรคหลอดเลือดหัวใจของคนชาตินั้นภาษานั้นแต่อย่างใด ดังนั้นการเหมาเข่งว่าการกินเนื้อมะพร้าวและกะทิรวมทั้งแกงกะทิว่าจะมีผลร้ายต่อระบบหัวใจหลอดเลือดจึงเป็นความเข้าใจที่ผิด ในแง่ของการเป็นอาหารให้พลังงาน กะทิก็ให้พลังงานแค่ สองร้อยห้า แคล หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งน้อยกว่าน้ำมันมะพร้าวที่ให้ถึง แปดร้อยแปดสิบสี่ แคล หนึ่งร้อย กรัม กะทิมีทั้งโปรตีน หนึ่ง กรัม หนึ่งร้อย กรัม และมีกาก ศูนย์จุดหก กรัม หนึ่งร้อย กรัม ขณะที่น้ำมันมะพร้าวไม่มีเลย ดังนั้นจึงไม่ควรเหมาเข่งรวมกะทิเข้าเป็นพวกเดียวกับน้ำมัน เพราะกะทิมีคุณค่าทางโภชนาการต่อหน่วยแคลอรี่มากกว่าและให้แคลอรี่ต่ำกว่ามาก สอง น้ำมันมะพร้าวมีผลเพิ่มไขมันเลว แอล ดี แอล ได้ไม่มากเท่าไขมันอิ่มตัวจากเนื้อสัตว์เช่นเนยจากนมวัว ดังนั้นการเหมาเข่งเอาน้ำมันมะพร้าวไปเข้ากลุ่มไขมันอิ่มตัวจากสัตว์ว่าเลวเสมอกันนั้นเป็นการสรุปที่ไม่ตรงกับหลักฐานความเป็นจริง ส ม เมื่อเทียบกับน้ำมันพืชด้วยกันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันมะพร้าวเพิ่ม แอล ดี แอล ได้มากกว่าน้ำมันพืชอื่นที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว ดังนั้นบนหลักฐานชิ้นนี้ ซึ่งผมถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดที่วงการแพทย์มีเกี่ยวกับผลของน้ำมันมะพร้าวต่อสุขภาพนับถึงปัจจุบัน ผมแนะนำคุณว่าหากคุณจะเป็นคีโตวีแกนประเภทชอบมะพร้าว คุณควรทำดังนี้กรณีที่หนึ่ง การกินเนื้อมะพร้าวและแกงกะทิ หากคุณไม่ได้เป็นโรคไขมันในเลือดสูง คุณจะกินเนื้อมะพร้าวหรือกินแกงกะทิหรือแกงเขียวหวานคุณก็กินไปเถอะ เพราะงานวิจัยนี้บ่งชี้ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดมากขึ้นดอก ในกรณีที่ไขมันในเลือด แอล ดี แอล ของคุณสูงคุณก็ต้องไปลดไขมันอิ่มตัวจากอาหารอื่นๆ รวมทั้งไขมันอิ่มตัวรุ่นใหม่ Fully Hydrogenated Fat ที่อุตสาหกรรมอาหารผลิตมาแทนไขมันทรานส์ลง ไขมันพวกนั้นใช้ทำเนยเทียมครีมเทียมใส่กาแฟและใช้ทำเค้กคุกกี้ขนมกรุบกรอบต่างๆ แต่หากคุณลดไขมันพวกนั้นไปหมดแล้ว แอล ดี แอล ของคุณก็ยังสูงอยู่อีก คราวนี้ก็จำเป็นว่าคุณก็ต้องทดลองลดมะพร้าวและแกงกะทิลงดู ถ้าลดแล้ว แอล ดี แอล ของคุณต่ำลงคุณก็คงต้องจำกัดการกิน เพราะวงการแพทย์ยังถือว่าการปล่อยให้ แอล ดี แอล สูงโดยไม่หาสาเหตุแล้วแก้ไขมีผลเสียต่อสุขภาพกรณีที่สอง น้ำมะพร้าวส่วนนี้ก็คือ น้ำ ไม่เกี่ยวกับไขมันไม่ได้เป็นญาติกันด้วย คุณอยากดื่มน้ำมะพร้าวเท่าไหร่ก็ดื่มได้ถ้าคุณมีเงินซื้อ อย่าไปกังวลเรื่องน้ำตาลในน้ำมะพร้าวเพราะมันมีน้อยมาก น้อยกว่าในเครื่องดื่มเกลือแร่ที่นักกีฬาใช้ดื่มแทนน้ำเสียอีก ยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยเปรียบเทียบน้ำมะพร้าวเก็บเครื่องดื่มเกลือแร่กาตอเรด พบว่าออนซ์ต่อออนซ์น้ำมะพร้าวมีน้ำตาล หนึ่งจุดสาม กรัม ให้ ห้าจุดสี่ห้า แคลอรี่ มีเกลือโซเดียม ห้าจุดสี่ห้า มิลลิกรัม มีเกลือโพแทสเซียม หกสิบเอ็ด มิลลิกรัม ขณะที่กาตอเรดมีน้ำตาล หนึ่งจุดเจ็ดห้ากรัม ให้ หกจุดสองห้า แคลอรี่ มีเกลือโซเดียม สิบสามจุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม มีเกลือโพแทสเซียม สามจุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม โปรดสังเกตว่าการที่น้ำมะพร้าวมีเกลือชนิดโพแทสเซียมสูงมาก แต่มีโซเดียมต่ำนี้เป็นข้อดีสำหรับผู้ที่มีความดันเลือดสูง เพราะโพแทสเซียมเป็นเกลือที่ลดความดันเลือดได้ ขณะที่โซเดียมเป็นเกลือที่เพิ่มความดันเลือด กรณีที่สาม การจะใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหาร ผมแนะนำว่าคุณควรจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหาร ควรใช้น้ำมันพืชชนิดไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันมะกอก หรือใช้วิธีกินพืชที่ให้น้ำมันมาก เช่น ถั่วต่างๆ นัทอะโวคาโดแทนดีกว่า เพราะงานวิจัยนี้บ่งชี้ว่าน้ำมันมะพร้าวเพิ่มไขมัน แอล ดี แอล ได้มากกว่าน้ำมันพืชอย่างอื่นที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว อย่างไรก็ตามในกรณีที่คุณจำเป็นต้องเลือกระหว่างน้ำมันมะพร้าวกับไขมันอิ่มตัวจากสัตว์ เช่นเนยจากนมวัว ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกน้ำมันมะพร้าวดีกว่า เพราะข้อมูลจากงานวิจัยนี้ชัดแล้วว่าน้ำมันมะพร้าวเพิ่ม แอล ดี แอล ในเลือดได้น้อยกว่าไขมันอิ่มตัวจากสัตว์ คำแนะนำนี้เป็นคำแนะนำของตัวหมอสันต์เองทั้งดุ้น ไม่ใช่คำแนะนำเวชปฏิบัติสากลหรือไกด์ไลน์ทางการแพทย์และไม่เหมือนคำแนะนำของแพทย์ส่วนใหญ่ทั่วโลกที่ยังแนะนำให้สาปส่งทั้งเนื้อมะพร้าว น้ำกะทิ และน้ำมันมะพร้าวว่าเลวเสมอกับไขมันอิ่มตัวจากสัตว์แบบประณามรวมกันรูดมหาราช ท่านผู้อ่านอ่านคำแนะนำนี้แล้วจะชอบหรือไม่ชอบ จะเห็นควรหรือไม่เห็นควรก็สุดแต่จะโปรดนายแพทย์สันใจยอดศิลป์บรรณานุกรม